ที่มามีกี่คัน
ที่นามี
สาม
สองสามคัน
อ่าตอนนี้มี
น่าจะหก
โอ้โห อันนี้นี่เพิ่งซื้อ
ครับ อันนี้มันปียี่สิบห้าคันนี้
ตอนนี้มีครบทุกยี่ห้อเลยฮอนด้ายามาฮ่าคาวานู่นนะยามาฮ่า
เค ที เอ็ม มีไหมยังไม่มีเฮ้ย
ยามาฮ่ามีเคทีเอ็ม
มีด้วยโอ้โห เอาดิเอาดิ
อันอันไหนใหม่ เฮ้ย
รถพวกนี้ยุโรปจะแพง
อืม
มันพร้อมสามคันนี้ก็อยู่ประมาณสี่แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทก็ on top มาอีกประมาณแสนหนึ่งเนาะเขาซื้อมาว่าอันนี้อันนี้ขี่บางน้อยอย่างนี้เลย
เหมาะอ่าเหมาะกับสนามใครสนามมัน
อันนู้นอันนู้นขี่ไหน
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำ
พามาเยี่ยมชมร้านช่างจ้อยลาดพร้าวใครที่เป็น เอฟ ซี ช่างจ้อยลาดพร้าวพยัคฆ์ร้ายริมคลองนะครับเดี๋ยวติดตามชม อี พี นี้ได้เลยว่ามีบริการอะไรและมีความคืบหน้ายังไงในเรื่องของ การบริการในร้านนะครับนี่ดูร้านเขานี่หน้าหน้าร้านก็เรียกว่ามีของรถรอซ่อมบำรุงเยอะแยะเลยนะ แล้วนู่นเจ้าตัวยืนรออยู่ด้านโน้น ไปกันเลยไหม ไปดิ
ไปเลยครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับน้าจ้อยนะครับวันนี้จะพาชมร้านหน่อย
ครับ
แล้วก็พามาดูรถแต่ง
มีหลากหลายสเปคเลยเผื่อลูกค้ากำลัง มองหาสเต็ปเครื่องยนต์เอาวิธีเล่นใช้งานเงี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่พาดูก็ได้พี่พาดู
อ่า นี่นี่นี่คันดำเนี่ย
คันดำก็
บังลมเนี่ยถูกใจ อย่างคันนี้เนี่ย ตัว body เป็นบังลม
ใช่ใช่มันก็จะเป็นทรง
ใส่ร้อยตองแล้วด้วยนะตลาด
ใช่
ไอ้ลายขอบเรียบนี้ที่ร้านก็ใส่อยู่เยอะฮะ
มีมีมีขายสั่งได้แล้วแต่มันก็หลากหลาย
อ่าแล้วแต่ไอเดียลูกค้า
ใช่แล้วแต่ลูกค้าใช่ใช่
อ่า
มีลูกค้ากำกับมาพี่อยากได้อย่างนี้
ครับ
ไม่มีผมก็โทรสั่งบริษัท
แป๊บแป๊บเดียว
ส่งด่วนมาเลยใช่
ได้ของอย่างคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์สเปคอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นเจ็ดสองชักเก้าครับ
รู้สึกว่าแข้งนี้จะเป็นแข้ง เป็นแข้งซิ่งเลยไม่ได้เป็นแข้งแบบเชื่อม
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นแข้งเป็นแข้งสำเร็จ
อ่า ครับ
เป็นเป็นเป็นดามมาเลยประมาณนี้ครับ
เออ นี่ เรียกว่าเป็นแข้งตัวหนามา
อ่าเป็นแข้งตัวหนา ครับ
เรียกว่าความแข็งแรงทนทนเนี่ยดีกว่าแข้งเชื่อมแน่นอน
ครับ
หรือไม่ต้องถามน้าจ้อยก่อนดีกว่าเพราะว่าน้าจ้อย
ก็
ถ้าเราเทียบระหว่างแข้งเดิมเอาไปเชื่อมกับอย่างแข้งฉีดอย่างเงี้ย
ก็ผมว่าน่าจะพอกันเพราะหนึ่งเขาเขาก็ดามตรงหัวมาตามอะไรมาให้แล้ว
ครับ
ใช่แต่อันนี้มันสะดวกสบายกว่า
อ่ายังไง
จ่ายปุ๊บได้หยิบมาใช้เลย
สะดวกตรงนี้คือเอาเงินมาเอาของไป
ใช่
ใส่ได้เลย
อ่า
อ่าประหยัดเวลาแน่นอน
ประมาณนั้น
บอกโอนสุกาตัวใหม่แปดสามหนึ่งนะ แรงบิดแม่งหกร้อยยี่สิบนิวตัน ยิงแบบทะลุทะลวง ซีอิ๊วไหล ยิงแบบไม่ต้องเกรงใจ ชีวิตง่ายขึ้นไหม
รวดเร็วรวดเร็ว
ใครที่ซื้อผ่านแฟนเพจลุงเอ็กซ์หรือช่อง YouTube ลุงเอ็กซ์อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องลุงเอ็กซ์นะเว้ยลด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่แน่ใช้ดี
พวกกูไม่แค่พวกเก่งแต่ปากไอ้สัตว์กูเบิกนอก พวกกูยังทำพวกกูยังวิ่งต่อไปกูเบิกนอก
แล้วอย่างตัวเขาเบี่ยงอย่างชักอย่างชุดนี้เงี้ยน้าจ้อยทำไปเงี้ยใช้เงินงบประมาณสักเท่าไหร่
มันก็ อันดับแรกต้องให้ลูกถามลูกค้าก่อนเลยว่าตั้งงบมาเท่าไหร่แล้วอยากได้เครื่องสเปคไหนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นลูกค้าแบบขี่ใช้งานทุกวัน
ทุกวันก็ต้องเป็นสตาร์ทติดง่ายขับง่ายๆ
อ่า ครับ
แล้วก็ต้องก็ต้องมีห้าเก้า
ขับวันหนึ่งสักสามสิบโล
ห้าเก้าชักห้าห้าเก้าชักสามอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อืมถ้าอย่างนี้จะอยู่ประมาณเท่าไหร่
นี่ก็อยู่ประมาณสองสามหมื่น
สองสามหมื่นบาท
ใช่
แล้วถ้าแบบว่าเอ้ยอยากแบบนานๆทีเดือนหนึ่งหรือสองเดือนออกทริปที ออกทริปแบบไปขี่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ก็จะเป็น อีก step หนึ่งก็จะเป็นหกหกชักห้าหกหกชักเจ็ด
อ่าอย่างนั้นเท่าไหร่
อันนั้นถ้าเป็นคาร์ดมือก็อยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นห้าหมื่นประมาณเนี้ย
ห้าหมื่นแล้วถ้าแบบว่ากำตังมาเลยแบบว่าพี่ผมอยากมีสองร้อย
โอ้ก็ต้องมี
สองร้อยจีเนี่ยตั้ง
อ่าก็ต้องเจ็ดแปดหมื่นประมาณเนี้ย
เจ็ดแปดหมื่นบาท
ถึงแสนหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วแต่อยากได้แท้งแบบไหนอะไรยังไงก็ดูเรื่องรายละเอียด
อ่า เพราะว่ามันจะมี option อย่างที่น้าจ้อยบอกอย่างแข้งเนี่ยอันนี้เป็นแข้งฉีด
ใช่ ครับ
ก็จะราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
หกพันกว่าบาทห้าหกหกพันกว่าบาทใช่
พันกว่าบาท แต่ถ้าแบบหล่อกว่านี้หน่อยก็จะเป็นแข้ง
billet แข้งอะไรพวกเนี้ย
billet
billet ก็หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ครับ
มีตั้งแต่หมื่นกว่าบาทไปจนถึงแพง
สามหมื่น
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นห้าอะไรประมาณนี้
อ่า
หัวก็จะมีหัว
หัวอะไรบ้าง
หลายอย่าง
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่านี่ก็เป็นคนแรกๆที่ใส่หัวเทพ
หัวลอกหัว พี ดี เอ็ม อาร์ ซี
<laughs> หัวเทพหลายๆหัวนะที่เป็นของฝั่งญี่ปุ่นของไต้หวันเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมาจากช่างจ้อยลาดพร้าวเลย ที่เอามาเล่นๆแล้วว่าตั้งแต่ช่วงหลังโควิดนะ
ครับ
อ่าในเรื่องของ ประมาณสักเจ็ดสองสักเก้าเนี่ยโดยปกติเนี่ยเราส่งงานลูกค้าแบบไหน เป็นแรงม้าหรือว่าเป็น จี พี เอส
ก็ส่วนมากต้องดูรถลูกค้าอีกอะ
ครับ
test ได้ test ไม่ได้บางทีไม่ มาย้วยหมดเลยก็ไม่ไหวก็เลยอาจจะปั่นเก็บงานรายละเอียดแล้วให้ลูกค้าก็ไป
อ๋อ ไปไปทำช่วงล่างไปลอง
อ่าไปไปลองดูแล้วก็ยังไงก็กลับมาถ้าดีแล้วก็อันนี้ประมาณนี้ต้องดูทรงรถดูอีกทีเพราะบางทีบางคนลูกค้าเดี๋ยวนี้
เอ่อ
วัยรุ่นไม่เน้นไม่เน้นทรง
ไม่เน้นความปลอดภัยอย่างนี้ใช่ไหม
ที่ไหนเน้นแต่เครื่องมาทีหลวมทั้งคันอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหว
ถามมาสองร้อย
<laughs>
พี่ก็ไม่กล้าลองนะน้อง <laughs> ใช่ไหมนะจ๊ะลองไหมลองลองให้ลูกค้า
ลองแค่คร่าวๆ
ถ้าทรงไม่ไหวก็ก็ต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อนเหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะนอกจากตัว เว็บนี่เดี๋ยวเราพาไปดูในร้านดีกว่าเพราะว่าพี่ตากล้องผมเฮ้ย
ครับ
เมื่อกี้น้องๆเมื่อกี้น้องๆถามเข้ามาอีกแล้วก็ถนัดเลย นี่รับทำทีทีด้วยเหรอฮะ
ทำฮะ
สี่วาล์วด้วยเหรอ
ใช่อันนี้ก็ลูกค้าเก่าเหมือนกันเขาทำตั้งแต่
เฮ้ย
สองวาล์วขยับไล่กันมาเลยเขาชอบเขา
โอ้
อันนี้ล่าสุดจบที่หกหกเอ้ยห้าเก้ายักห้าสี่วาล์ว
ห้าเก้าทั้งห้าสี่วาล์วในบล็อกเก็ตสี่ที
ใช่
อันนี้ พี่เขาจะไปขึ้นเขาที่ไหนครับ
เขาก็ออกตามเขาใหญ่ตามอะไรพวกเนี้ยเขาก็ชอบไปนี่ก็ล้อล้ออะไรล้อไอ้ตองเปล่า
โอ้ นี่ใส่วงล้อไอ้ตองด้วยเหรอ
ใช่ใช่ล้อหกป่ะ
เอ้ย
โอ้โห
เอาเอา
เฮ้ยถ้าใครแบบเป็นสาย ซี ที สายแดก
เอาเรื่องว่ะใส่ได้นะ
ใส่ได้นะ
ใช่
มาใส่ที่ร้านจ้อยลาดพร้าวได้เลย
เฮ้ยหนึ่งกับซีที
เฮ้ยโหดูดิ
เฮ้ยซีทีเยอะมาแถวนี้
ลูกค้าเขาเยอะมากเลยอะ
ไอ้ตองงานนี้หกหกชักเจ็ด
นี่ นี่หกหกชักเจ็ด อันนี้อันนี้ชักเท่าไหร่ฮะ
โอ้อันนี้ใช่
อันนี้เขามาฝากใช่ไหมเนี่ยเขามาฝากจอด
คือคือโดยปกติที่น้องๆไม่ค่อยเห็นพี่จ้อยลาดพร้าวในสนามแดกไว้เพราะนี่ดูถ้วยเขาก่อนนู่นจริงจังนะครับ
เพราะเพราะนี่แหละ
นี่อันนี้สนามวังน้อยนะ
ใช่ใช่วังน้อย
นี่เฮ้ยดูก่อนนะ วี ไอ พี กิติมศักดิ์นะฮะเกรด A ฮะ ต่ำกว่าสี่สิบปีฮะดูด้วยของแท้ อันนี้ผมถามจริงๆฮะ จะจะแข่งเป็นอาชีพไหมเนี่ย Motocross
สนุกสนานไง
สนุกสนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวสนุกสนานนี่นี่นี่อีก
ตอนนั้นตอนนั้นที่มามีกี่คัน
ที่นามี
สาม
สองสามคัน
อ่าตอนนี้มี
น่าจะหก
โอ้โห
อันนี้แข่งเล่นๆนะแข่งเล่นๆ
ขี่เล่นเล่นขี่เล่นเล่นขี่เล่นเล่น
ใช่
มี
ขี่เล่นเล่น
ชอบ
มีซื้อคันไหนมาใหม่บ้าง
อันนี้
อันนี้นี่เพิ่งซื้อ
ครับ อันนี้เป็นปียี่สิบห้า
เป็น เค เอ็กซ์ ปีสองพันยี่สิบห้า
ใช่สองร้อยห้าสิบ ด้วยด้วยความที่เราเป็นช่าง
ครับ
เราก็อยากรู้
อืม
สมรรถนะรถ อยากรู้ว่าเอ้ยคาวาฮอนด้า วาย แซด อะไรพวกเนี้ยมันมี สมรรถนะยนต์มันต่างกันยังไงเรื่องระบบโช้คอัพเรื่องอะไรเนี่ยเราก็สงสัยเราอะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยอยากลอง
ใช่
มันสงสัยไม่อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องมีตังค์ซื้อด้วยครับ
อ่ะ ต้องมีตังค์ด้วยอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะเบาะยังเหม็น กลิ่นใหม่อยู่เลยอ้าว
อันนี้พร้อมรถพวกนี้จะเป็น
สวัสดิมิตร
สามสามมิตร
ครับ
พร้อมทำสามสามมิตรก็อยู่ประมาณสามแสนสี่
สามแสนสี่
ใช่
ก็จริงๆเนี่ยถ้าผมจะพูดนะเดี๋ยวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถนะจ้อยเนี่ยต่อให้เป็นเวฟเนี่ยนะ คันหนึ่งในแกสตาร์ทเนี่ยหกเจ็ดแสนเกินอยู่แล้วไง
ก็อันนี้แสดงว่านี่ไม่แปลก
คือเป็นเว็บ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ปกติ
คือการสะบัดแกก็ตัวละสองแสนสามแสนอยู่แล้วไงอันนี้ก็ถือว่าถอดกันสะบัดมาขาย
ไม่ ไม่ถอดกันสะบัดไปแลก
อ่าแล้วได้ลองอันนี้ได้ขี่ไง
อ๋อ อ่าวันนี้ไม่แปลกไม่แพง
ถ้าเป็นการสะบัดได้ขี่ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ขี่
แสดงว่านี่ไม่แพง
จริงไหม ฉะนั้นอันนี้
ไม่ได้โชว์เดียว
อันนี้ได้ขี่ได้กระโดด
อันนี้เราสนุกกับมัน
อ่า
ได้ได้ได้มีความสุขกับมันอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ มีคันไหนอีกคันหนึ่งที่ซื้อมาใหม่ขอดูหน่อย
อันนี้
ตอนนี้มีครบทุกยี่ห้อเลยฮอนด้ายามาฮ่าคาวานู่นนะยามาฮ่า
เค ที เอ็ม มีไหมยังไม่มี
ยามาฮ่ามีสองคาวาหนึ่งอันนี้
เค ที เอ็ม มีไหม
เค ที เอ็ม
เฮ้ยมีด้วยโอ้โห
อันนี้เคทีเอ็ม
เอาดิเอาดิ
อันอันไหนใหม่เฮ้ยอันนี้ยกเครื่องยื่นชักเปล่าเนี่ย
เอาดิเอาดิ
ฮะ อันนี้ก็ใหม่เหรอ
ใช่อันนี้ก็ปียี่สิบห้า
นี่ก็ปียี่ห้าครับ
ค่าตัวหน่อยครับขอสกิด
ค่าตัวหน่อยค่าตัวหน่อย
ก็ถ้าเป็นรถพวกนี้ยุโรปจะแพง
อืม
มันพร้อมสามสามนี้ก็อยู่ประมาณสี่แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทก็ on top มาอีกประมาณแสนหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
เรื่องเรื่องระบบโช้คระบบอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็น White Power ดับเบิลยู พี โช้คลม
ชกลม
ถ้าพวกเองไม่รู้เองก็ไป search Google นะเพราะว่าลุงก็ไม่รู้
เราก็ศึกษาแล้วก็เป็นช่างก็ชอบ
อ่ะบอก เราถามเลยดีกว่ามันดียังไงอ่ะต้องจ่ายตังค์อ่ะ
อันไหน
ไอ้ White Power อะไรเนี่ย ดับเบิลยู พี เนี่ย
ไม่เราก็เป็นรถยุโรป
ทำไมต้องจ่ายตังค์ซื้อ ดับเบิลยู พี อ่ะ
เอามันเป็นโช้คมันแบบว่าหนึ่ง
ชกลมมา
เราก็อายุเยอะแล้วอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ยังแข่งรุ่นไม่เกินสี่สิบอยู่เลย
ไม่ใช่ <laughs> ว่าโช้คตัวนี้มันมันนิ่มมันมันแบบว่าซับแรงกระแทกได้ดีแบบว่าไม่ไม่กระด้างไม่อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ใช่เรื่องเรื่องเรื่อง
อืม
โช้คอัพมันพอดี
คือ
นุ่มนวล
เรียกว่าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอายุเยอะมากเดี๋ยวหมอนรองกระดูกจะเสื่อมได้เราเรียกว่าลงทุนกับความ
ใช่ใช่ อ่า
ปลอดภัยของตัวเองคุ้มค่า นี่แสดงว่าปีนี้ก็คือมีเข้ามาอีกสองลำเป็น เค ที เอ็ม
ครับ
กับ
ครับ
คาวาซากินี่ก็ Honda อีกหนึ่ง
เดี๋ยวเขาขี่เพราะว่าทำไมยางใหม่ทำไมยางใหม่
นั่นยามาฮ่า ขี่อันนี้เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนมาแล้ว
ก็สลับกัน
อ๋อ
ไม่รู้เขาเปลี่ยน
เปื้อนฝุ่นปุ๊บเปลี่ยน
สลับ
ขี่ปุ๊บเปลี่ยนใช่
ยางปั๊บ อ๋ออ๋ออ๋อ
เคยเห็น MotoGP ไหม
ครับ
เข้า pit ปุ๊บเปลี่ยน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้า pit เปลี่ยนนี่นี่ถามน้าจ้อยก่อนเลยดีกว่าว่ามีคาวาสอง คาวาสองยามาฮ่าสามฮอนด้าหนึ่ง
ยามาฮ่า
เค ที เอ็ม หนึ่ง ขี่คันไหนแล้วชอบที่สุด อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
อืม
มันก็
วิจารณญาณส่วนตัวนะฮะ
มันก็มันดีคนละแบบพี่
เออเอามาคนละแบบเอาเอาเรื่องที่ดีที่สุดก่อน
อ่าเรื่อง อันเนี้ยมันจะแบบว่าสไตล์สนามใหญ่
เค ทีเอ็ม อ่ากว้างๆ
ๆกว้างๆเพราะถ้าเป็นสนามแค่บ้านเราบางทีจังหวะหัวเร่งมันหาย
อืม
อ่า
มัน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 ไอ้นี่บ้างอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย
เรียกว่ารอรอบไหม
อ่าประมาณนั้น
อ่าช่วงจะพับรอรอบ
ครับ
อ่า
นั่นแหละเรื่องประมาณนี้แล้วเรื่องโช้คเรื่องอะไรก็ดี
เอาก็คือถ้าดับโดด
ใช่
คันนี้เลยนะ
สบาย
ดีสุดเลยมาที่โดดแล้วมีคันไหนอีก
ใช่ ก็มี
อันไหนอีก
อันนี้ก็จะเป็น
วาย แซด เอ้ยฮอนด้า
Honda ก็จะเป็นเพียวบางเรื่องมุมเลี้ยวมุมอะไรอ่ะมันแคบ
อ่า
แล้วมันเลี้ยวพลิกรถพลิกอะไรง่าย
ครับ
อ่ามันก็จะดีคนละอย่าง
เขาเรียกว่าเป็น handling ก็คือ
อ่าเรื่อง
จังหวะบังคับเลี้ยว
ใช่ใช่ช่วงเนี้ยมันเล็กเล็กไงอ่า
เข้าแบงค์ เวลาเข้าแบงค์เราต้องทำท่าไงนะเอาตีนเด็กอย่างเงี้ย
เข้าแบงก์ก็ไปกู้ตังค์เหรอ
เข้าแบงค์
นี่เขาตีนเด็กอย่างงี้อ่า
ก็ถ้าเล่นพวกนี้ต้องเริ่มจากทักษะ ขึ้นไปก่อนอยู่ดีๆไปโดดเลยแกเรียบร้อย
เราพูดตรงๆเหอะบอกให้ช่างจ้อยสอนเราเลย
พี่ก็เคยไปแล้วไหมกับผมว่าที่นู่นสามโคกอ่ะ
เรามีคันเล็กอ่ะ เรามีคันเล็กอ่ะ
เดี๋ยวจะมาท้านะต้อยขี่เดี๋ยวจะเอา เค เอ็กซ์ มา
ร้อยสิบ
ไม่แต่ให้นะต้อยขี่ร้อยสิบกับเรา ขี่เหมือนกันคนละคัน
เออ เออใช่ใช่ใช่
เอาไหม
ได้
เฮ้ย และไอ้พวกนี้ก็จะชอบดูอีกนะเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวขาขาจ้าจ้อยจะวางยังไงขาเขายังยาวเลย
ก็ไม่รู้ไงกูก็ได้เปรียบไปไงเออใช่ไหม ถ้าไปขี่ตัวใหญ่เราสู้เขาไม่ได้ไงเราก็ขี่ตัวเล็กไง
ร้อยสิบเลย
ยามาฮ่า
อ่ะ
มันใหญ่ไปหน่อยแต่อัตราเร่ง
หัวคันเร่ง
รุนแรง รุนแรง
อ่า
ยิ่งสนามเล็กๆเหมาะกับบ้านเรามันพรวดพลาดพรวดพลาดเลย
ก็คือจริงๆเนี่ยที่พี่จ้อยต้องซื้อหลายคันเนี่ยไม่ใช่ว่าว่าให้มันดูรวยแต่ว่าเอาไว้ใช้เรียกในการแข่งสนามนี้ต้องใช้คันนี้
เรา มา เราอยากไม่รู้ว่าว่าเออว่ามันเป็นยังไงสมรรถนะรถอะไรพวกเนี้ยว่าเราเป็นช่างเราก็
อืม
อยากรู้อยากศึกษาอยู่แล้วว่าเฮ้ยขี่อันนี้มันอย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยว นักแข่ง MotoGP ก็มีแค่สองคันเลย
อ่ะ อ่ะก็นั้นก็นั้นนักแข่ง
อันนี้มีหกคัน
MotoGP เลยนี่มึงรู้จักจ้อยลาดพร้าวหรือเปล่าพยักลายอินคอ
อ๋อ
ถ้ามีแค่สองมันดูน้อยไป เขาซื้อมาว่าอันนี้อันนี้ขี่บางน้อยอย่างนี้เลย
เหมาะอ่าเหมาะกับสนามใครสนามมัน
อันนู้นอันนู้นขี่ไหนสนาม
อันนี้ก็จะเป็นของทิ้งไว้คลองเจ็ดอันนี้จะคลองเจ็ด
อันนี้ของเจ็ด
อันนี้จะเป็นทราย
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอันนี้อันนี้ที่ไหนดี
อ่าเป็นทาง อันนี้ก็จะเป็นก็จะไป บี อาร์ ซีแปดริ้ว
ซี อาร์ซีแปดเลี้ยวเห็นไหม
อ่า
คันนี้
อันนี้
อันนี้สองจังหวะ
อันนี้สี่จังหวะ
ไม่สี่
อันนี้ก็จะไปต้องดูอีกทีนึงก็
เป็นคันนั้นลิ
อันนี้จะไม่ค่อยได้ขี่
คัน limited limited ใช่ไหมครับนั่นไง
ใช่อันนี้มันตัว limited ห้าสิบปี
เห็นสติ๊กเกอร์ก็
เฮ้ย
ยามาฮ่า
รู้แล้วนั่น
โอ้โห นี่
กระซิบราคาหน่อยครับเบาๆพวกกัน
ก็ราคา พอๆกันกับพวกนี้
แต่แค่ limited
ใช่แต่แค่ limited เรื่องเปลือกเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันเป็นไอ้นี่เขา
ลาย อ๋อ
เรียกว่าเป็นคลาสสิกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นคลาสสิก
เรียกว่าโอสคูลแบบยุค เก้าสิบเนี่ยนะ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
ลายติ๊กเกอร์แบบว่าย้อนยุค
ใช่ใช่
ชวนน้องๆที่แบบว่าเล่นรถ Motocross หน่อยดีกว่าเพราะว่าปกติแล้วเราจะถ่าย รถ street รถใช้งาน
ครับ
เนื่องจากวงล้อเอสตองเราปีนี้ก็มีการสนับสนุนในฝั่งของมอเตอร์คอร์สเอนดูโร
เออใช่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 
แล้วก็ ที่ร้านจ้อยลาดพร้าวนี่ไม่ได้มีขายแต่ รถแบบขี่ใช้งานเว็บหรืออะไรอย่างเดียวรถ Motocross ก็มี
ได้มีสั่งได้เลย
บอกน้องๆไปหน่อย
บอกขนาดเลยบอกขนาดเรื่องความกว้างของล้อแล้วก็ขนาดความโตของวงล้อว่าอยากได้กี่นิ้วกี่นิ้วอะไรพวกเนี้ย
อย่างปกติในล้อรถ Motocross ในบ้านเราที่แบบว่านิยมใช้กันจะเป็นรุ่นไหนฮะนะจ้อยอ่าอย่างที่แบบว่าถ้าน้องๆจะมาซื้อใช้ไปแข่ง
ก็จะเป็นพวก บางทีก็เป็นบังลม
อ่าบังลมเหรอ
ใช่บังลมยางเดิมเงี้ยมันมีฮิตมากเลยบังลมยางเดิม
อ๋อนี่ฮิตมากใช่ไหม อ่า
ใช่
แล้วอย่างถ้าไอ้ที่เป็นตัว เค แอล เอ็กซ์ อ่า ร้อยห้าสิบป่ะ ที่เป็นคาบูเป็น
อ่า
แปลงเป็นหัวฉีดอะไรนะ
เคแอลเอ็กซ์ ร้อยสี่สิบ จีอะไรเขาเรียกว่า
อ่า
เขาคิดเข้าป่ากัน
อืมอ๋อนั้นเน้นเข้าป่า
ใช่ ใช่อันนั้นมันรถมันเบา
ครับ
เขาก็เน้นไว้เข้าป่ากันเพราะมันไม่พอเวลาหมดแรงหมดแรงมันมันไอ้นี่ได้ ใช่
ก็ใครที่แบบสนใจ product ของเอสตองในฝั่ง Motocross นะก็แน่นอนมาพี่จ้อยนี่จบทั้งรถหลังถนนรถใช้งานรถ Motocross
ฮะ
ไปโดดเนินกับพี่จ้อยก็ได้นะ
เออได้
แต่ถ้าแบบถ้าใครอยากดูพี่จ้อยกับลุงเอ็กซ์นะใส่กันใน เค เอ็กซ์ ร้อยสิบนะฟังดูฟังดีๆนะ ดูไอ้พี่พี่จ้อยขี่ไง
เก็บหัวเข่าไม่ถูกเลย
โดนเราเสียบในโค้งแน่ตลาดเพราะว่าแกเดขาออกเอาแบงค์ไม่ได้เออสนามไหนดีเอาที่ไม่มีเนิน
เออขาขยาวขาขยาว เอาง่ายๆง่าย
ไม่มีเนินก็จะเป็น หนองจอกก็ได้หนองจอก
หนองจอกนะ
สนามใหญ่
ถ้าใครแบบไม่รู้ว่าเราเคยขี่ แต่ว่าคนละรอบไปเลย ก็เราไปสนุกกันนะเพราะว่าเดี๋ยวปีนี้ก็น่าจะมีกิจกรรม
ได้
meeting แต่ว่าปีนี้เราก็คงจะขี่แค่ร้อยสิบแหละครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วครับ
มาขี่กับผมก็ได้เนี่ย
ๆเดี๋ยวแฮนด์
รถพวกนี้ส่วนใหญ่
แฮนด์แฮนด์มันจะเท่าคอท่วมคอ
ดูดูหัวผมก่อนเลย
ดูไม่พ้นแผ่นเนี่ย
เออ แล้วก็บังเอิญขายไปแล้วด้วย ซี อาร์ เอฟ อ่ะ
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว ไปซื้อร้อยสิบแทนนะ
ไปซื้อ
ก็สำหรับ อี พี นี้ให้น้าจ้อยฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับของน้าจ้อยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นบริการหรือว่าจะมาร้านหรือ
อ๋อได้ถ้าเพื่อนๆก็ใช้บริการหรือ มีปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรพวกเนี้ยหรือข้อสงสัยอะไรเงี้ยอยากจะให้หาคนช่วยดูแลตอบคำถามอะไรเงี้ยก็ทักมาที่เพจก็ได้ครับก็ตอบคำถามหรือสะดวก ให้ฟังอาการรถทำรถอะไรเงี้ยเข้ามาดูที่ร้านได้ดูให้ได้ครับเพราะผมอยู่ร้านตลอดนอกจากจากวันอาทิตย์
อันนั้นไปแข่งรถเอ้ยไปขี่รถบ้างไปแข่งบ้าง
ขี่รถ ไปขี่รถ
ไปซิ่งอ่ะไปซิ่ง
ใช่
ไปบิดรถ
แต่ก่อนแต่ก่อนวันอาทิตย์ก็ไม่หยุดเดี๋ยวนี้วันอาทิตย์หยุดแล้ว
อ่าไม่งั้นไม่มีเวลาบิด
ใช่
ซื้อมาตั้งห้าคันน่ะนี่บิดอาทิตย์ละคันยังไม่หมดเลยอ่ะ
<laughs>
เออยังต้องมีอะไรเลยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็มีคำถามแล้วก็พิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับอย่าลืมนะ
ได้ครับ
เค เอ็กซ์ ร้อยสิบเจอกันนะปะทะกัน
ยังไม่ทันข้ามวันเลยรถแล้ว
กลัวไม่ถึงไง กลัวไม่ได้บวก
อ๋อ
ไม่เราให้น้าจ้อยสอนเทคนิคแล้วตอนนี้
เออได้ได้ได้
เขามีถ้วยแชมป์การันตีแล้วเราก็ต้อง
การันตีใช่
คารวะเป็นอาจารย์ นะเหลืออีกคนนึงฮะวัยรุ่นไปเหลืองเฮงสุพรรณ
อ่า
เออต้องชวนมาร่วมสนุกกันหน่อย
อ่าคันนั้นก็น่าจะติด
นี่เขามีรุ่นมินิโมโตแข่งนะนะจ้อย
เออ
เออ ก็ใครที่อยากดูแล้วก็แชร์ไปเยอะๆเป็นทีนี้ไลน์ก่อนทีนี้ไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.